ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปุ้มจะพาไปทำความรู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ที่มักจะมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นมะเขือเทศอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเวลาที่ไปเลือกซื้อผลไม้ในซูเปอร์สโตร์ใหญ่ๆ ก็เคยได้ยินคนคุยกันค่ะว่านี่ลูกอะไร หรือว่านี่มะเขืออะไรไม่เคยกิน แล้วก็ได้ยินแล้ว อยากบอกเหลือเกินค่ะว่านี่คือพลับค่ะไม่ใช่มะเขือ แต่ก็นะ พลับเขาเป็นผลไม้นอก ตอนที่ครูปุ้มเป็นเด็กๆนะคะ ก็เคยเห็นแต่พลับแห้ง ที่มีผงสีขาวๆเคลือบอยู่ บางลูกก็ฝาด บางลูกก็อร่อย นุ่มๆหนึบๆหวานๆ เดี๋ยวนี้เรามีพลับสดกินกันแล้วค่ะ ทั้งพลับจากเกาหลี แล้วก็พลับที่ปลูกในเมืองไทย พลับหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า เพอร์ซิมมอน เป็นพืชในสกุล ไดโอสปอยรอสนะคะ มีอยู่หลายสปีชีส์ค่ะ สปีชีส์ที่นิยมปลูกมากในประเทศไทยก็คือ ดีกากิ หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า คาคิค่ะ ถิ่นกำเนิดอยู่ในภาคเหนือของจีน ที่จีนเนี่ยเขากินพลับกันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น แล้วก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่านะคะใครที่ชอบดูหนังจีนย้อนยุค อาจจะเห็นว่ามีการนำพลับมาถวายฮ่องเต้ค่ะ ต่อมาพลับก็กระจายพันธุ์เข้าไปในญี่ปุ่น แล้วก็กลายเป็นผลไม้ยอดนิยม ส่วนพลับที่นิยมปลูกในยุโรปจะเป็นสปีชีส์ดีเวอร์จิเนียค่ะ นำพันธุ์มาจากสหรัฐอเมริกานะคะ คนที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นบอกว่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่น นอกจากจะมีองุ่นอร่อยๆ สาลี่เนื้อกรอบหวานฉ่ำ และแอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์ให้ลิ้มลองแล้ว ลูกพลับญี่ปุ่นก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีให้เห็นกันในช่วงนี้นะคะ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่นิยมปลูกตามบ้านแล้วก็ไร่นาค่ะ คล้ายๆกับบ้านคนไทยนั่นแหละค่ะ ที่ปลูกมะม่วงไว้ตามบ้าน เมื่อถึงช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะเก็บพลับมากินสด หรือบางบ้านก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็ตากเพื่อทำเป็นลูกพลับตากแห้งค่ะ ครูปุ้มเคยไปญี่ปุ่นนะคะ แต่ไม่ได้ตรงกับช่วงที่เขาเก็บลูกพลับ แต่เคยไปเกาหลีช่วงตุลาคมค่ะ ก็เห็นต้นพลับแล้วก็ลูกพลับเกาหลีสีเหลืองปนส้ม สุกอยู่บนต้นเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางขายตามตลาดผลไม้ค่ะ แต่ที่เห็นบนต้นนั้นก็คือข้างถนนในกรุงโซลเลยนะคะ ที่หน้าห้างก็มีค่ะ เรียกว่าปลูกกันอยู่ริมถนนริมฟุตบาทกันเลยทีเดียว เห็นแล้วก็อยากเด็ดมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับลูกพลับของคนอื่นเขานะคะ ได้แต่ซื้อลูกพลับจากตลาดมาลองชิมไป 4-5 ลูก อร่อยมากค่ะ เขามีทั้งลูกพลับแบบกรอบๆอย่างที่มีขายในบ้านเรา แล้วก็ลูกพลับแบบนิ่มๆที่จะมีจุยซี่หรือว่าความชุ่มฉ่ำมากกว่า จะเหมือนกับกินเจลลี่ค่ะ เสียดายนะคะที่บ้านเราไม่มีขาย เพราะว่ามันไม่เหมาะกับการขนส่งนะคะ เนื่องจากว่าความนุ่มนิ่มของเขานั่นแหละ แต่คนที่เคยกินพลับแห้งก็แสดงว่าเคยกินพลับนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นลูกพลับสีส้มๆ เขามีสองแบบค่ะ คนญี่ปุ่นเรียกแบบฟูยุกับแบบฮาชิยะ ความจริงยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะคะ ลูกพลับแบบฟูยุก็คือลูกพลับแบบธรรมดาทั่วไปที่เราทานกันค่ะ เนื้อเขาหวานกรอบ ส่วนลูกพลับแบบฮาชิยะจะคือลูกพลับแบบนิ่มๆ ลักษณะของลูกของเขาก็จะไม่แบนๆนะคะ แต่จะแบบเกือบกลมๆเหมือนมะเขือเทศท้อค่ะ เนื้อนิ่มๆคล้ายเจลลี่อย่างที่บอกนะคะ มีคนเกาหลีบอกว่าให้ใช้มือดึงจุกที่ขั้วผลออก แล้วก็ใช้ช้อนตักกิน แต่ครูปุ้มกินทั้งลูกเลยค่ะ เปลือกก็กินได้นะคะ เปลือกเขาไม่ได้แข็งมากค่ะ พลับฮาชิยะมักจะเอาไปทำเป็นพลับตากแห้ง หรือเอาไปทำของหวาน เช่นโปะบนหน้าเค้กหรือทำแยมค่ะ พูดถึงผลของเขาอะนะคะ บางคนอาจจะอยากไปซื้อกินแล้วใช่ไหมคะ ไปดูต้นเขาหน่อยค่ะครูปุ้มว่าต้นทรงเขาสวยดีนะคะ ใบก็สวย ดอกก็สวย เป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ดูเหมือน ดอกของเขาจะมีกลีบ2ชั้นนะคะ ก็คือกลีบเลี้ยงจะใหญ่เป็นสีเขียว ส่วนกลีบดอกจริงๆก็จะเล็กกว่าเป็นสีเหลืองค่ะ พลับเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ครูปุ้มอยากปลูกมากๆค่ะ แต่จากข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรบอกว่า พลับสามารถขึ้นได้ดีตั้งแต่ระดับพื้นราบของจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย จนกระทั่งถึงพื้นที่สูง 1,300 ถึง 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเล ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แต่ละพันธุ์นะคะ แต่พันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด มักจะต้องการความหนาวเย็นค่อนข้างสูงค่ะ จึงควรปลูกในพื้นที่สูงตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไป อุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพลับก็ควรจะมีค่าเฉลี่ย 14 ถึง 25 องศาเซลเซียสค่ะ เรียกว่า ไม่เหมาะแล้วนะคะ กับการที่จะมาปลูกในภาคใต้บ้านเรา
พระเจ้าประทานสัญญาว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล